สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางนะคะ แนวทางเอ่อ แนวทางตำลาวนะคะตำลาวของเรานะคะ สูตรนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ สายรูดนะคะ ดีใจด้วยนะคะ สายรูดจึงกันมากๆเลยนะคะรอดตายนะคะ สายรูดว่าได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะคะ ติประจำใจนะคะ สายรูดนะคะ เอาลองดูนะคะทุกคนสูตรนี้นะคะเข้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นสูตรบนสูตรล่างนะคะ ไม่ระบุชัดเจนว่าจะไปบนหรือไปล่างนะคะ เพราะว่ามันยังกระโดดนะคะ เราก็ระบุไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ขอแค่รูดแล้วรอดไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ รูดแล้วรอดก่อนค่ะ สีบนสีล่างสีอิหยังกะสร้างว่าสันเอ <laughs> เอฟซีว่า ตอนนี้นะคะ ตอนนี้โห เพราะว่ามาโหดซะเหลือเกินนะคะ ลาวพัฒนาก็ช่วงนี้ขาโหดนะคะ มาดูคำเตือนทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้จักรยานนะคะ หลายๆคันนะคะ ในการรับชมรับฟังเด้อ ช่องของแอดนะคะ ก็ขออนุญาตเว้ามากแน่ค่ะ เว้าเว้าหลายค่ะ เว้าลวงเว้าเลยค่ะ มากกะจังเบิง <laughs> มากกะจังเบิงเด้อ ขัดกะจังเบิงคือเก่าเด้อจ้ะ <laughs> เอามาดูกันนะคะ ทุกคน โอ้ย เป็นจังไดกันเนี่ยเนาะสายหลุดนะคะ โอ้ดีใจด้วยนะคะ ขอให้ปังแบบนี้นะคะ ขอให้ปังแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้เดินดีมากๆ น่าเสียดายนะคะ สูตรตรงนี้นะคะ เป็นจุดด่างพร้อยของเรามา ว่ามันกับโพดโพดโพดเรือกระดักกระโดดสิมาออกยังกระดักกระดอกกระเดียแถเบิ่นหลายเนาะ หวยวันศุกร์นี้มันจะไม่ศูนย์บอกค่ะทุกคนนะคะ วันศุกร์นี้นะคะ สวยงามพระรามแปดเนาะ เอามันมาเบิ้ลตลอดด้วยมันเอา อันนี้มันให้อีหยังเอาลืมค่ะลืมเขียนนะคะ เอาไม่เป็นไรนะคะ เราดูก่อนเดี๋ยวเขียนให้ทีหลังนะคะ ตอนนี้เดินดีมากเลยนะคะ สูตรนี้บนล่างนะคะ ทุกคน สูตรนี้เป็นสายรูดบนล่างเลยนะคะ สมัยก่อน โอ้ยไม่มีเด้อค่ะ มาปักลงปักหลักนะคะปักลงปักหลักขอแค่รูดและรอดเท่านั้นนะคะ ตัวเด่นนะคะ เมื่อก่อนใช้คติประจำใจนะคะ รูดแล้วรอดนะคะ ตัวรูดไปดีนะคะ ขอแค่ตัวรูดไปดีตัดสินใจกันเอานะคะ ตัดสินใจกันเอานะคะ เนี่ยค่ะ บนล่างเลยนะคะ ช่วงนี้ไปอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ ส่วนแอดนะคะแอดก็รู้สึกว่าถ้ามันเดินดีก็ขอให้เดินต่อนะคะ อย่าเพิ่งสะดุดนะคะ อย่าฝ่าเตะขากันเองประมาณนั้นค่ะ อย่าสะดุดตรงไหนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ จันทร์พุธนะคะ เราลุ้นอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะคะ จันทร์พุธไปไปต่อได้นะคะ นี่วันพุธจันทร์พุธไปต่อได้เหลือศุกร์ค่ะ เหลือศุกร์แค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี จะได้ปังต่อแล้วนะคะ เอาใส่เบิ่งก่อนดู เอฟ ซี อัน เอฟ ซี นะคะ สูตรในตำนานยังมีคนดูอยู่ไหมคะ ยังดูไหมนะคะ สายรูดอ่ะดูกันเด้อนะคะ นี่เอาลองดูนะคะไวเริ่มกลับมาปังแล้วค่ะ เริ่มกลับมาปัง เริ่มกลับมาจึ้งแล้วนะคะ ทุกคนดูเอาเด้อค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยจับนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ แนวทางตัวนี้รูดอย่างเดียวเลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปจับใส่กับตัวเด่น เอฟ ซี นะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็ลองดูเด้อเอาไปดัดแปลงยังไงก็ลองดูเอาไปจับใส่กับสูตรกับ เอฟ ซี สูตรไหนนะคะ ช่องแอดนี่หลากหลายสูตรนะคะ ถามแอดไม่ได้นะคะ บางทีแอดมินยังเมาเลข ถามแอดบ่ได้ที่แอดแห่งสองสามทั้งใจค่ะสองสามทั้งใจนะคะ ทุกคนเอามาดูงวดนี้นะคะ มันจะให้ตัวไหนนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ แต่ว่าห่วยมันมาเบิ้ลมันมาพี่น้องเห็นไหมนี่เบิ้ลสองงวดติดพี่น้องนะคะ พี่น้องนะคะศูนย์แล้วมาพี่น้องแล้วมาเบิ้ลแล้วมาเบิ้ลนะคะห่วยแอดว่าศูนย์ค่ะค่ะวันศุกร์นี่เด้อค่ะเดี๋ยวแอดเฮ็ดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ดูอันนี้ไปพลางๆนะคะ ดูอันนี้ไปพลางๆ เดี๋ยวเราจะลงสู่หน้าจอทุกสูตรนะคะ แล้วเราก็จะไปเจอกันในชุดสรุปนะคะ เอฟ ซี ไม่เห็นสูตรไหนนะคะ ไปเจอกันในชุดสรุปได้เลยนะคะ อันนั้นจะมีทุกสูตรนะคะ ทั้งเลขดงเลขดับนะคะ บางครั้งแอดทำไม่ทันนะคะทำไปด้วยแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะคะทำไม่ทันก็จะเอาไปไว้ในชุดสรุปให้ เอฟ ซี นะคะ ก็จะให้แม่ๆนะคะ ได้ดูกันนะคะ บางท่านก็เออแคปไม่เป็นบางท่านก็แคปเป็นนะคะ เอาลองดูนะคะ ลองดูค่อยๆหัดทำไปเด้อไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ช่องของแอดนะคะ จะช้าหน่อยนะคะ ช้าหน่อยเพราะว่าอ่าบางคนเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะบ่ว่ากันบางท่านเพิ่นก็เลื่อนเป็นก็เฮาก็เฮ็ดไปจ้ะ <laughs> ไว้สรุ่นแน่ก็เฮ็ดไปเนาะอันนี้ล่ะค่ะ ช่องแอดก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดหายไข้นะคะ วันศุกร์นี้นะคะ น่าจะได้เจอกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วันจันทร์ก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะวันพุธก็ไม่ได้ไลฟ์เจอกันแน่นอนนะคะ วันศุกร์นี้เจอกันแน่นอนแอดไลฟ์สดแน่นอนนะคะหวยบ่ดีก็สิดีนะคะ ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยแมนบอก <laughs> เอฟ ซี ว่ะไว้พวกเจ้าใส่กำลังกันเด้ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยว่าสันอ้าวมานะคะ สูตรเราจึ้งแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้ยขอให้เดินดีๆนั่นเห็นบัวเมียนคักๆแม่นแท้เลยแอดเดาถือด้วยนี่แอดเดาถือคักๆค่ะแม่นแท้แล้วนี่โอ้ยสวยงามพระรามแปดค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามพระรามแปดเลยนะคะ ทุกคนไผสีมานเนาะบาทนี่ชลสี่ชลสี่ <laughs> ใครจะมานชลสี่ชลสี่นะคะ ทุกคนเอานี่นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกันค่ะทุกคนว่ามันให้ตัวไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรนะคะกำลังวันนะคะกำลังวันแอดทำไมหนูไม่เห็นกำลังวันไม่เห็นคลิปกำลังวันเลยนะคะ ไปดูในชุดสรุปนะคะ ไปดูในชุดสรุปได้เลยนะคะกำลังวงกำลังวันนะคะ ล่างของเราก็เข้าดีด้วยค่ะ เอาเดี๋ยวอันโฆษณาตัวอื่นก่อนเนาะให้ เอฟ ซี ไปดูนะคะ นี่หลักร้อยของเราก็มีนะคะ เราจะมีหลักร้อยให้ด้วยนะคะ ทุกคนแต่มันเข้าชุดเต็มนะคะงวดนี้เนาะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวแอดจะทำสถิตินะคะชุดสรุปวันนี้นะคะชุดสรุปเอ่อวันวันศุกร์นี้นะคะแอดจะทำสถิตินะคะสถิติหลักร้อยชุดนี้สูตรนี้ให้ด้วยนะคะย้อนหลังให้ดูแล้วก็งวดที่เราใช้กันมาแล้วก็มันมีหลุดงวดหนึ่งเนาะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะแอดก็ยังใช้สูตรนี้อยู่นะคะแต่ว่าแอดฟันไม่เข้านะคะทุกคนก็หาตัวชนเอาเลยนะคะนี่คือหลักร้อยชุดเต็มนะคะแอดก็จับชุดเต็มให้ เอฟ ซี ดูนะคะเพื่อที่จะไม่ได้ให้ เอฟ ซี ได้พลาดโอกาสว่ามันมีตัวไหนบ้างบางท่านนะคะอาจจะมีตัวมาชนเอ้าทำไมแอดมีเก้าตัวเดียวอย่างเงี้ยนะคะเราเราไม่ปิดโอกาสนะคะไม่ปิดโอกาสเพื่อที่ เอฟ ซี จะได้เอาดูเผื่อ เอฟ ซี มีตัวชนนะคะหลายๆท่านนะคะมาจับชนกันนะคะก็ปังเด้โอ้ยมี เอฟ ซี นะคะคอมเมนต์ชนแปดกันหลายคนเลยนะคะส่วนมากชนแปดเยอะนะคะช่องเรานะคะมาชนกันกับหลักร้อยแอดเห็นไหมเพราะว่าตัวชนแอดนะคะตัวชนแอดไม่เข้าอย่างเงี้ยนะคะตัวชนแอดแอดยังหาชุดชนไม่ได้อย่างเงี้ยก็มาจับชุดชนกับ เอฟ ซี นะคะเราก็เอาของเรานะคะมาชนกันเอาเนี่ยแหละค่ะแบ่งปันกันทุกคนนะคะมาดูกันนะคะมีหลักร้อยนะคะเราจะให้ทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดตัดนะคะเดี๋ยวแอดทำสถิติให้ดูนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ที่ถามหาสถิติหลักร้อยนะคะเออแอดก็ลืมนึกไปนะคะว่าบางท่านก็อยากดูสถิติเนาะอันนี้ก็ โอ้ยแอดฟันเก่าสองบ่ไก่เลยจ้ะ <laughs> ไม่ไกลเลยนะคะแอดชอบตัวไหนไม่ค่อยมานะคะนี่นะคะเราก็ให้ดูนะคะแต้มล้านเข้าอีกแล้วนะคะเข้าอีกแล้วเนาะแต้มสองนะคะแต้มสองนางโอ้ยแต้มล่างนางสวยเนาะแต้มล่างนางเข้าตลอดเลยนะคะแต้มล่างนางนะคะเข้าตลอดจึ้งมากเลยนะคะทุกคนนี่แต้มสองนะคะเข้าแต้มสองนะคะเออล่างก็เข้าแต้มนะคะบนก็เข้าแต้มบนนี่ของหลานหรือของแอดคือแอดก็ลืมดูนะคะนี่นะคะแต่ว่าแต้มสามตัวนี้หลุดนะคะถึงไม่หลุดเราก็ไม่เข้านะคะเพราะว่าเราไม่มีสองสองนะคะเสียดายนะคะน่าจะเข้าทั้งชุดบนชุดล่างแล้วก็เป็นตัวเน้นนะคะเป็นชุดที่เน้นเน้นให้เลยนะคะเป็นชุดที่เน้นให้เอาลองดูเด้อท่านที่ชอบบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะเจอกันในชุดสรุปนะคะตอนนี้รู้สึกว่าหลักหลักเอ่อสองตัวล่างจะจะเดินดีนะคะจะเดินดีจะเดินไปเนาะว้ายตายแล้วนะคะมัวแต่พูดมัวแต่คุยนะคะเอานี่นะคะทุกคน มาเลยค่ะเอาสูตรนี้มีแค่ตัวเลขแค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะสูตรนี้นะคะอาให้ไปเลยนะคะวันที่ยี่สิบนะคะวันศุกร์ที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะให้ไปที่เก้าสิบค่ะทุกคนสูตรนะคะสูตรวิ่งสูตรลูดเลยนะคะตัวนี้นะคะวิ่งลูดบนล่างเลยนะคะแอดก็ไม่รู้มันจะเดินบนเดินล่างทุกคนก็ดูสถิติได้เลยนะคะนี่นะคะสถิตินะคะตามนี้เลยค่ะตามนี้เลยนะคะลูดนะคะสายลูดนะคะสายวิ่งสายลูดนะคะบนล่างค่ะสูตรนี้เพราะว่าช่วงนี้เราต้องทำอย่างนี้กันแล้วนะคะจะมาแยกบนแยกล่างนะคะมันมันไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าโอ้ดูดูหวยมันออกสิมันออกโหดขนาดนี้นะคะสายลูดนะคะสายลูดนะคะถ้าใครชอบจัดเลยค่ะเหลือน้อยแต่ก็คือยังเหลือนะคะดีกว่าเราไปเพิ่มเงินให้เขานะคะทุกคน อ่าได้น้อยก็ยังดีกว่าได้ขอแค่วันศุกร์นี้มีเก้ามีศูนย์มานะคะ เอฟ ซี จบแล้วนะคะอาทิตย์นี้ครบสามวันนะคะสูตรดั้งเดิมนะคะจะพา เอฟ ซี นะคะเข้าถึงฝั่งฝันได้ไหมนะคะจะพาเข้า เข้าถึงฝั่งได้ไหมนะคะ หรือจะลอยอยู่กลางทะเลบ่ค่ะกลางทะเลบ่ได้ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะจันนะคะจันขยับมาพุธตอนนี้เราอยู่กลางทะเลแล้วนะคะ เหลือวันศุกร์วันศุกร์วันสุดท้ายวันที่ยี่สิบนะคะเราจะขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะอ้าวเก้าสิบค่ะทุกคนนะคะขอให้สูตรดั้งเดิมนะคะพา เอฟ ซี นะคะขึ้นฝั่งให้รอดปลอดภัยนะคะขออย่าให้มีพายุนะคะอย่าให้มีพายุมาเด้ ขอนใหม่น่ะก้อนแน่นๆค่ะ <laughs> จักหน่อยกับบาวี่มาได้บาท <laughs> จักหน่อยแอดกันร้องเพลงอยู่ฟัง <laughs> คีเคอเราอย่าไปสนใจนะคะเวลาเราร้องเพลงทุกคนจัดไปค่ะแคปแล้วบอค่ะเก้าสิบจ้าเสียงดังฟังชัดไหมนะคะโอ้ยอัดมันถูกคลิปนี่แหละค่ะเตรียมรับแนวทางกระหน่ำเลยนะคะทั้งไทยทั้งลาวทั้งพัฒนาทั้งเอียงก็ว่าไปนะคะโล่งไปเมื่อสุอันเลยค่ะเว้าเรื่องเว้าเลยไปกะกราบขอโทษขออภัยเด้อจากอีสานแน่ไทยแน่โอ้ยมันตกสนค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะเก้าสิบนะจ๊ะเก้าสิบเท่านั้นนะคะสวัสดีจ้าโชคดีเด้อจ้า